Moon Swatch สามสีใหม่ได้มายังไง สีไหนเฮียตี้ชอบที่สุด คลิปนี้คำตอบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับ UHereHere อีกแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่อยู่ในกระแสหรือเปล่า
ก็เป็น Moon Swatch นะครับ ซีรีส์ใหม่นะครับ
ครับผม
ก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าเดิม แต่ว่าก็มีความสวยงามตามท้องเรื่อง
อ่า ในซีรีส์นี้เนี่ย มีสามเรื่องเหรอครับพี่โชค
ต้องบอกว่าอันนี้ได้มาจาก shop เลยนะครับ
โอ้โห
Shopee ไม่ใช่ shop จริงๆ ไม่ได้จาก
ช็อปจริงๆ
shop เลยเออใครที่บอกว่าได้ยากๆตอนนี้ไม่ยากมากนะ ไปจังหวะดีๆก็ได้นะ
อืม รอ
เออแล้วก็ออกมาเยอะขึ้นเยอะ
อ๋อ
อ่าฮะสามสีใหม่ที่ว่าตามข่าวแล้วก็จะมี Desert Lava แล้วก็ Polar Light
อ่ะ อยู่ในกลุ่มซีรีส์ Mission on Earth นะครับ
ปกติมัน Mission to the Moon ใช่ไหม
อ่า
อ่า ก็ไปดาวต่างๆ อันนี้คือบนโลกแล้ว
กลับกลับมาดูโลกเราละนะ
มา
มาครบเลยครับ ทั้งลาวานะครับ ทะเลทรายหรือแม้กระทั่งแสงแสงเหนือป่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
แสงเหนือ
แสงเหนือเนาะโอเคนะครับ
อ่า
เอาอะไรกันก่อนดีครับเรื่องไหนก่อนดีครับเฮียโชค
ให้ผมแกะเรื่องนี้แล้ว
มาสีนี้เลยเขียวนะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเฮีย
นะครับ ก็มาในดีไซน์แบบไหนครับ ก็คงจะเป็นดีไซน์คล้ายๆเดิม
เหมือนเดิม
ก็คงจะไม่เล่นรายละเอียดต่างๆเนาะ
อ่า
อ่ะมาดูอันนี้ตัวนี้เลยครับ ตัวออโรราสีออกเป็นสีเขียวแบบ
Tiffany Blue
เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขียวบอกไม่ถูกอ่ะนะครับ
เขียวยอดฮิตช่วงเนี้ย Tiffany Blue ชัดๆ
อ่า
แต่ว่าก็สวยนะ อืม
Mission on Earth นะครับ ก็มาในดีไซน์แบบอ่าดูพร้อมกันสามสีกันบริษัทใจ
อ่า
เขียวออร่านะครับ Polar Light Polar Light นะครับ แสงขั้วโลกนะครับ นี่ส้มลาวานะครับ ก็มาในสีส้มเลยนะครับ สวยงามสายสายเป็นเป็นสายอะไรเนี่ย อ๋อสายก็ มีสี
Gecko Strap Gecko Strap แต่ละอันไม่เหมือนกันน้ำเงินแล้วก็
โอ้ โอเค คือเรือนส้มมันก็ขลิบลายส้ม
อ่า
น้ำเงินเขียวนี่ก็ขลิบเขียวน้ำเงินอ่าและอีกอันหนึ่งเป็นน่าจะออกสีน่าออกสีครีมครีม
น้ำเงินเขียวอ่า Desert ครีมครีมอ่า
ทะเลทราย
สายใหม่นะครับ
อ่าเรามาดูกันมาดูกัน
นี่ ก็เป็นขีบขาว สีเทา
อ๋อ
ขีบขาว
เดี๋ยวเราโชว์ให้กล้องดูสามสีพร้อมกันแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องกลัวกระแทกเนาะเพราะไม่เป็นรอยเนาะไบโอเซรามิกนี่กระแทกได้ผมทำให้ดูนะฟังฟังเสียงแก๊ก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 นี่เอาไปให้ลูกเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้โมเมนตัมไปกระแทกกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ให้ดูนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เห็นอย่างนี้ราคาเยี่ยมหมื่นนะครับ นะฮะ
ตอนนี้ เก้าพันแปด
ราคาราคาป้ายเนี่ย เก้าพันแปดร้อย ก็ตีทั้งหมื่นนึงแล้วกันนะครับ
อ่า
เรือนละหมื่นนะมาเฮียโชค
ต้องบอกว่าเรือนที่ได้รับกระแสฮอตฮิตที่สุดเนี่ย ก็ต้องตอบว่าก็คือลาวา
คืออันไหนอะ คือส้มเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เพราะมันมีกลิ่นอายของ
ที่จะโดนยุบ
ไม่ใช่
อ่ากินกินอายของ
<laughs> กลิ่นส้มไม่ใช่ดิ กลิ่นการเมืองตลอดเราอ่ะ
<laughs>
กลิ่นอายของ โอเมก้า Speedmaster อุลตร้าแมน
อ๋ออุลตร้าแมนก็คือเป็นเข็มสีส้ม
เข็มส้ม อ่าก็จะมีความละไม้คล้ายกัน
อ่า
แล้วก็ตัวเรือนที่มีความสีส้มจัดจ้านก็ต้องตอบว่าเตะตาสุด
อืม ใช่
ๆ นะฮะ
สวยอยู่นะ
ครับ
รอแปลงเนี่ยรอแปลงสายอยู่เนี่ย
สายยังไม่มาช่วงนี้หาอยู่นะครับเพราะว่าสายที่ได้มาส่วนใหญ่มันไม่มีส้มแบบ
อ่า
แป๊ะๆเลยอ่ะ อ่า
โอ้โหซีรีส์พวกนี้มันน่าใส่อยู่นะ
นะ มันใส่แล้วเนี่ย วันนี้ผมใส่เรือนนี้นะ
อ๋อนี่อันนี้คือแปลงสายมาแล้ว
วันนี้ผมไปข้างนอกมาก็ใส่เรือนนี้นะ
อ่า
นี่ไงสายที่แปลง
ดูดูแพงขึ้นเยอะเลยเนาะ
มัน <laughs> ถ้าสายมันถูกมาเราก็บาท
นี่งอได้ป่ะสายพวกเนี้ยเฮียโชคเฮียโชคจะเก็บไปกินกำไรไหมครับ
พอได้ ไม่ไม่ไม่ ขายใครอ่ะ
ใส่ให้ดูเลย เฮ้ยได้อยู่ดีกว่าใส่โอเมก้าจริงอีก
ก็
พูดพูดไป ทำไมมันใส่ได้วะปกติใส่พวกนี้มันต้องเหลือๆเลยไม่ใช่วะ
เอ๊ะ ก็ตัวนี้กำลังดีนะ
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นี่ว่ะ
ก็แล้วแต่ชอบ ต้องบอกว่าซีรีส์นี้อ่ะ สายมันทำมากำลังดีนะ แล้วก็ วัสดุจริงๆก็คือตัวเดิมแหละ แต่แอบรู้สึกว่า ด้วยสีมั้ง ใส่น่าจะใส่แล้วดูเข้าเข้ากันนะครับ ส่วนเรื่องความสบายแน่นอน สู้ใส่ยางไม่ได้ ใส่ซิลิโคนไม่ได้
อ่า ซิลิโคนก็จะนุ่มกว่าสบายกว่า
แต่แล้วแต่ผมรออยู่ว่าเมื่อไหร่ทาง ผู้ผลิตนอกแบรนด์ <laughs> สัญชาติจีน
third party จะทำเป็นสายเป็นไง
อ่าจะจะมีสีแบบนี้หรือเปล่า
เป็น ผมอยากให้เขาทำสายแบบ bio ceramic เหมือนกันนะจีนนะนึกภาพนะเฮียโชค
อ๋อแล้ว
แล้วทำเป็นข้อมาเลยนะข้อข้อ bio ceramic น่าจะมีคนทำเมี่ยงเคยเห็นปะ
โอ้โห เดี๋ยวเฮีย จะขายกี่บาท แล้วนาฬิกากี่ตังค์จะขายได้กี่ตังค์
ก็ไม่เอาพลาสติกก็ได้อ่ะไม่ต้องมา bio ceramic หรอกคือพลาสติกทำเป็นข้อมาเลยอ่ะ
อืม
นะใส่สวยๆอ่ะ
จริงๆก็มีนะ
ก็เท่นะ
เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อน เพราะว่าจริงๆมันยี่สิบสอง
เออ
มิลใช่ไหม แต่ว่ารุ่นที่ผมเลือกอ่ะ เวลาเราเลือกสายอ่ะ สายมันควรจะโค้งเข้ากับรับไง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวแรกแล้วนี่คือตัวฮิตที่สุดนะ สีส้ม ต้องตอบว่าตัวจริงเนี่ย สีไม่ได้ส้มแบบ จัดจ้านนะ
อ่า
มันมีความ ผสมขาวนิดนึง
อ่า
เออแต่ว่าหน้าตาที่มันโดดเด่นก็คือเข็มเป็นสีส้มนี่แหละ ที่มัน feeling ของอุลตร้าแมนสุดๆนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เลยดังที่สุดนะครับ หายากสุด เนี่ยสามตัวนี้ได้มาตัว
อืม
อันนี้ตัวท้ายสุด
อื
นะครับแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปรับด้วยนะ
ม
เพราะว่าวันหนึ่งเข้าเนี่ย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย MoonSwatch อาจจะเข้า week หนึ่งเรือนสองเรือนสามเรือนห้าเรือนอะไรเงี้ยแต่นี่คือรู้สึกว่าเข้าบ่อย
อ่า
เข้าสักคุยกับพี่ เอส เอ ครับพี่ เอส เอ เขาบอกว่าก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ วันเว้นวัน วันเว้นวัน
อืม
บางวันมีเรือนสองเรือนอะไรเงี้ย ซึ่งก็ครบสีซึ่งตามไม่ยาก อ่ะอีกอันนึงก็คือ Polar Light เป็นไงบ้างครับเฮีย
Polar Light อ่ะเปรียบเทียบดู อันนี้ Mission to Uranus แต่มันสีฟ้าไงแต่อันนี้ อันนี้คือฟ้า อันนี้คือมีอิทธิพลจากเขียวมากกว่า
เหมือนเขียวสะท้อนแสงมากเลยเนาะ
เขียวแบบเขียว
มันเหมือน Polar Light จริงๆอ่ะ แล้วก็สีมันเหมือนแบบ
ทิฟฟานี่ได้ไหมครับหรือมันเข้มกว่า
มันออกสะท้อนแสงมากกว่าทิฟฟานี่นะ ใช่ไหมเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดู
อ่ะทาบข้อขึ้นข้อหน่อย
อืมก็สวยอะถามว่าสวยไหมเนี่ย ถ้าได้สายซิลิโคนนะ เขียวมาโทนเข้มนี่นะ โทนสีเดียวกันนะ สวยนะ
เอาใส่น้ำเงินใช่ไหม
เนี่ย
ก็สวยอยู่ ก็สวยอยู่อ่าฮะ
เออ โดดเด่นไปคนละแบบแหละ เอาจริงๆก็แอบสามเรือนนี้มานี่ วัดยากนะ อันนี้ อันนี้ก็สวยนะ
Desert
ทำไมผมกลับรู้สึกว่าไอ้นี่แม่งดูแพงสุดว่ะ
ใช่ คือในมุมผมเนี่ยสองเรือนเนี้ยมันดูโดดเด่นนะ
อ่ะ
อันนี้มี story อันนี้คือสีจัดจ้าน
อ่า
แต่แอบรู้สึกว่าถ้าเราจะใส่แล้วมัน มันแบบใส่ได้กับ casual look แต่งตัวได้เยอะๆอ่ะ เรือนนี้ได้เปรียบ ถ้ามีแบบมีงบแค่เรือนเดียวอ่ะ
อืม
ผมว่าเรือนนี้ดี นี่ก็สีครีมมาเฮีย
อืม
ใส่สายสีขาว สีครีมได้หมดอ่ะ มันสวยอ่ะ
สวยหมดอะ
เออ
ใช้ได้นะ
แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟน MoonSwatch ก็เป็นนาฬิกาที่ราคาแบบหลักพัน แต่คนพูดถึงเหมือนหลากหลายหลายหมื่น ต้องต่อว่าใส่ไปปุ๊บเนี่ย คนเห็นก็เฮ้ยทักได้อ่ะ
ดูดีดูดี วันนี้ผมเห็นวิทยากรทันตแพทย์ระดับโลกแล้วก็ใส่ในซีรีส์พวกนี้มา
อ่า อ่า
อ่า ก็คือแบบดูแล้วเออ
นะครับ
มันก็ดูสวยดูแพงดีเนาะ
นะครับ
เออ
จริงๆก็บอกว่า นาฬิกาเนี่ย แล้วแต่ชอบ
อืม
อย่าไปวัดที่ เงินอย่างเดียว
อย่าไปดูที่แต่มูลค่ามันอ่า
value อ่าคุณค่า ไอ้เขาเรียกมูลค่าอย่างเดียว
อ่า
ก็ดูที่คุณค่า เหมือนที่ผมเคยโพสต์
ใช่
Facebook ไว้ วันนี้มีน้องหมอถามว่า พี่หมอทำไมแบบนาฬิกาพี่หมอไม่ขายบ้างเหรอ
อ่า
เออ หมอบอกว่า นาฬิกาสำหรับที่พี่หมอรับทุกเรือนเนี่ย บอกน้องว่า ทุกเรือนที่รับมาเนี่ย มันมีเสี้ยววินาทีที่รับ มันคือความทรงจำของวินาทีนั้นอยู่
อืม
เรารู้สึกยังไงกับนาฬิกาเรือนนั้น เราก็จะจำ เห็นปุ๊บเราก็รู้ว่า
อืม
เอ้ย เรือนเนี้ยได้มายาก
อืม
เฮ้ย เรือนเนี้ยไปสวิตแล้วได้มา เฮ้ยเรือนเนี้ยต้องวิ่งไปรับนะเว้ย
อ่า อื
อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า
ม
เออ มันเป็นความทรงจำในช่วงเวลาต่างๆของเราที่เรารู้สึกต่อนาฬิกานั้น
อืม
นะครับ ก็แต่ละคนก็อาจจะเก็บกันคนละแบบ หลายคนบอก เฮ้ย ทำไมต้องเก็บให้ครบ อันนี้เป็นแบบความโรคจิตส่วนตัว
ก็เฮียโชคก็เก็บทุกอย่างอ่ะถ้าได้ถ้าได้เริ่มถ้าได้เรือนแรกแล้วเรียกเพื่อนตลอด
ไม่ใช่ก็คือ มันทำไมมันเรียกกันง่ายจังวะ
หมดอะจะของเล่นของสะสมอะไรถ้ามัน
มันเริ่มตัวที่หนึ่ง
มันตัวที่หนึ่งมันจะมีเพื่อนมาตลอด
เขาเรียกว่าเริ่มลายแล้ว เริ่มลายแล้วก็คือเหมาทั้งลาย เออ แต่ว่าก็จริงๆก็ผมว่ามันก็เป็นความสุขของแต่ละคนแหละเออ
เออ ครับ
นะครับ อ่ะเฮียชอบเรือนไหนที่สุด
ถ้าเอาสาย original เลยนะครับ ใส่แบบ original เลยชอบสีส้ม
อ่า
อ่า
น้องส้มอ่ะเหรอ
น้องส้มใช่นี่เลยชอบนี้
อ่า นี่เลยที่ผมว่าแต่งตัวง่าย เออดีแหละ
อ่า ครับ
อยู่ที่ชอบนะครับ ส่วนตัวถ้าผมชอบสุดก็เรือนนี้หายากสุด
ครับ
เออ แต่ว่าเรือนนี้ก็เป็นสีที่ไม่เคยเห็นจริงๆนะ
จนถึงวันนี้เฮียโชคในซีรีส์ที่ Swatch เขาไป co กับโอเมก้าเนี่ยมันมีมาทั้งหมดกี่เรือนแล้วเนี่ยโชค
ในซีรีส์ Moon Swatch เนี่ยก็มีสิบเอ็ดเรือน สิบเอ็ดสี สิบเอ็ดเรือน
อืม
แล้วก็ collab กับ Blancpain อีกห้า
มหาสมุทร อ่าห้า
อ่า บวกอีกสอง ไอ้บวกอีกหนึ่งบวกอีกหนึ่ง
บวก
ที่สีดำ
บวกสีดำอ่า
ก็เป็นหกเรือน อ่า แล้วก็
สนุกดี
สนุปปี้ขาวดำอีกสอง
อ่า
อ่า แล้วก็เรือนอีกสาม
โอ้โห ถ้าใครเก็บคนนี้ใช้งบไปไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รวม ไม่รวม Moon Swatch เตรียมเนี้ยที่มันมีเข็มหลากสีออกตามเดือนข้างขึ้นข้างแรม
อ่า
คือนั้นผมไม่ได้เก็บนะ ผมรู้ว่ามันแบบ
อ่า
ไม่ต้องลึกขนาดนั้นก็ได้ไม่
อ่าโอเค
ไม่ได้ขนาดนั้นเปลี่ยนนิดเดียวเองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
อืม อยู่เยอะอยู่นะ
เยอะครับ
ผมมานี่ โอ้โห
ต้องบอกว่าเรือเนี่ย คิดดูดิสิบเนี่ยเรือละหมื่นใช่ป่ะ เก้าพันหมื่นหนึ่ง
อืม
สิบเรือนก็แสนแล้วนะ
อื้อหือ นี่ผมเริ่มคิดแล้วนะว่า Swatch จะเอาจริงเอาจังแล้วจะทำอย่างนี้ไปอีกนานเลยนะ
เรื่อยๆ
ตอนแรกที่มันออกโปรเจกต์นี้มาผมผมนึกว่ามันทำเล่น
หมดแล้ว แต่จริงๆเขาหมดแล้วนะ
ๆอ๋อเหรอก็คือมันหมดไปแล้วก็คือหมดเลิกผลิต
ก็หมด ไม่หมดแบรนด์แล้ว โอเมก้าแล้ว
<laughs>
บอง Blancpain แล้ว เหลืออะไรอีกอะ
มีอีกโอเมก้าก็ไม่ได้มีแต่ Speed
แต่ก็ถ้าดังสุดก็ Speed ป่ะล่ะ
เออ เกิดไป featuring กับ Seamaster บ้างอะ
เอ้ย ก็อยากเห็นอยู่เฮียว่า
เออ <laughs>
Swatch เนี่ยจะทำกับอะไรอีกป่ะ
ก็ต้องโอเมก้าแหละ ผมว่ามันคุยกันทีเดียวมันรู้เรื่องแล้ว อยู่ที่ว่าจับมือกันยังไงแค่ไหน
อ่า แต่มันก็บนอวกาศก็หมดแล้วนะ บนโลกก็อีกสามสีนะ
ก็ไม่อะไร
สนุปปี้ก็หมดแล้วนะ มึงจะไปไหนวะ
เนี่ยยังไม่มีไอตัว Swatch featuring กับพวกเจมส์บอนด์เลยศูนย์ศูนย์เจ็ด
Seamaster
เออ
ก็แอบหวังอยู่ แต่จริงๆ
นะ
เมื่อกี้น้องวุฒิสกิดมา
อืม
คือใน Swatch Group เนี่ย มีอีกหลายแบรนด์นะ
มีมีโหเพียบเลย
ที่ที่อ่านอ่านแล้วมี potential เนี่ย
อ่า
ก็แอบ แอบมี Longines นะ Rado นะ
โอ้โห
เฮ้ย Cortina Mido นะ Hamilton นะ เฮ้ย Tissot Tissot นะ
ก็ก็เยอะอยู่
เออ
แต่ผมว่ายังไม่ไปพวกนั้นหรอก อยู่แค่นี้แหละ อยู่กับแบรนด์ top ๆแหละ
ผมว่าแบรนด์ที่ดังที่สุดก็จะเป็นที่มี
อืม
story เนาะก็จะเป็นโอเมก้ากับ
เออ ใช่
Blancpain นี่แหละ แต่ขนาด Blancpain ที่ออกมาเนี่ยมี story
อืม
Blancpain ที่เป็นบริษัทนาฬิกาที่อายุยาวนานที่สุดนะ
ยาวนานที่สุดอ่า
เออ ยังไม่คิดเท่า Moon Swatch เลยนะ
อืม
จริงไหม
และนั่นน่ะ mechanical นะ
อ่า
เอ อ แบบอันเนี้ยควอตถูกป่ะไอซีรีส์เนี้ยควอต
ใช่ คือในมุมผมอะถ้าระหว่างโอเมก้านะ
เออ อืม
กับ Blancpain ไอตัว
ตัวมหาสมุทรอ่ะอ่า
Swatch นะเออ ผมว่า ตัวนั้นดูจะคุ้มค่ากว่านิดนึงป่ะ
ค่อนข้างจะเลยแหละ
มันหมื่นห้าเอาแต่มันก็สูงอยู่นะเฮียมันไม่ใช่หมื่นหนึ่ง
ราราคามันแพงกว่าแต่
อ่าแพงกว่าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ได้กลไกนะเออ
อ่าเสียแต่ก็มีคำถามนะ
อืม
ถ้ากลไกเสียเนี่ย มึงเอาไงวะเพราะมันเป็นพลาสติกทั้งหมดถูกป่ะ
เออเสียคงไม่ซ่อมแล้วมั้ง
ก็ไม่น่าซ่อมนะไม่รู้ซ่อมไงด้วยเพราะกลไกเป็นพลาสติก
อ่า ครับ
นะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ก็น่าสนใจถ้ามีอะไรใหม่จะให้ดูนะครับเดี๋ยวน้องวุฒิใส่ insert มันสวยจริงๆ นะครับเฮียตี้ว่าไงครับสไตล์
ลอง
UHereHere
ก็ดีครับก็เป็นอะไรที่ถ้าคนชอบก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ผมมองว่าใส่ได้ในราคาที่มันมีเหตุผล แล้วก็ที่สำคัญที่ผมรู้สึกว่าคือมันเป็นการใส่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของ
พังหายไปเมืองนอก
พังหายโดนปล้นอะไรเงี้ยใส่ไปเมืองนอกยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้น
อ่า ครับ
ถ้าใส่ไปเมืองนอกมันจะดึงก็เอาไปเอาไปเอาไปเลย
เฮียทำอะไรกูก็พอ
<laughs> เอาไปเลย นะครับ
เนาะ ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครชอบ
ดี ครับ
MoonSwatch นะครับหรือว่าใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ยูเฮียทีมงานนะครับตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ